วิดีโอการสอน การพัฒนาทักษะทางสมอง EF Executive Function ของเด็กปฐมวัยในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมรอบรู้ปลอดภัยยาเสพติดชั้นปฐมวัยโรงเรียนวัดสามัคคีธรรม
กำพร้อมกัน น้องฟินิกซ์กำพร้อมกัน น้องพุทธกำพร้อมกันค่ะ น้องดีเจอ่ะกำกำกำแล้วก็แบแบแบ ตบตบตบ ตบตบตบอ่ะชูมือมา1 นิ้ว ฝนตก1 เมตร อ่ะ1 เมตรมาหากัน1 เมตรฝนตก2 เมตรมาหากัน ฝนตก3 เมตรมาหากันค่ะ1 2 3ฝนตก4 เมตรมาหากันค่ะ1 2 3 4อ่ะฝนตก5 เมตรฝนตกแรงมากอ่ะวันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานเรื่องอะไรเอ่ย ต้นกล้าผู้กล้าหาญนั่นเองดูซิใครตั้งใจฟังคุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยว ข้างนอกเราจะไปสำรวจกันว่าวันนี้เราจะไปสำรวจอะไรดีนะเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะตอนท้ายชั่วโมงนะคะ
ตำรวจต้นกล้าผู้กล้า
นิทานเรื่องต้นกล้าผู้กล้าหาญ เรื่องคุณทำดีเรียบเรียงโดยปีดาบรรยาจันทร์
ซื้อ
ภาพโดยพัชชา ดิษยนันท์นะคะ ดูสิ ต้นกล้าผู้กล้าหาญมาแล้วต้นกล้าวิ่งมาแล้วผลักเพื่อนกระเด็นล้มโอ๊ยไม่อยากเล่นกับต้นกล้าแล้วนะ ต้นกล้าเป็นเด็กแข็งแรงและตัวโตกว่าเพื่อนเวลาเล่นกับเพื่อนจึงเล่นแรงโดยที่ไม่รู้ตัว
เล่นแรงว่าถือไม้
ถือไม้ด้วยใช่ไหมบางครั้งก็เล่นสนุกเกินไป
แล้วก็ไปแกล้งแมวแกล้ง
แกล้งอะไรอีกดูสิ เพื่อนเพื่อนผู้หญิงก็ไม่ชอบเล่นกับต้นกล้าเพราะว่าชอบเล่นขายของตามที่เล่นเบาๆค่อยๆจับค่อยๆเล่นต้นกล้าผู้กล้าหาญมาแล้วต้นกล้าวิ่งเข้าไปชน ของหล่นพังหมดเลยแตกเสียหายหมดเลยเพื่อนๆก็ร้องเพื่อนๆก็บอกว่าต้นกล้า มาทำของเราพังหมดเลยนะไม่อยากเล่นกับต้นกล้าแล้วเพื่อนผู้หญิงพูดพร้อมกับบอกให้ต้นกล้าออกไปเดี๋ยวนี้เลยเราไม่เล่นกับเธอแล้วเธอชอบเล่นแรงเราไม่ชอบเล่นกับเธอแล้ว ทำไมไม่มีใครอยากเล่นกับต้นกล้าเลยต้นกล้าก็นั่งเศร้าอยู่คนเดียวคุณคิดเอ๊ะทำไมเพื่อนไม่เล่นกับเรานะเราก็อุตส่าห์อยากจะเล่นด้วยใช่ไหมคะดีเจ
แล้วก็มีคนแปลกหน้า
ระหว่างนั้นเองมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาและยื่นขนมให้ ต้นกล้าต้นกล้าเอาไหมอยากกินไหม ดูสิต้นกล้ากินไหมคะ เอ๊ะ
แล้วก็เอาไปแบ่งตำรวจ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่า เวลาที่เจอกับคนต้นเจอกับต้นกล้าเนี่ย เคยสอนว่า อย่าจับของจากคนแปลกหน้า ไม่งั้นจะเป็นอันตรายได้ใช่ไหมคะดีเจ
ได้
เดี๋ยวคุณครูจะถามนะว่านิทานเรื่องนี้สอนไว้ว่าอย่างไร
เอาแล้วก็เอาไปแบ่ง
แล้วต้นกล้าก็เอาขนมคนแปลกหน้าไปให้เพื่อนๆกินด้วย ดูสิ ทำไมคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวดท้องจังเลย เพื่อนๆก็อันตรายและก็ไม่สบาย โอ๊ยปวดท้องจังเลย เอ๊ะผู้ชายคนนั้นเอาขนมไปแจกเพื่อนๆด้วย ต้นกล้าทำไงดีล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ ยต้นกล้าต้องไปช่วยเพื่อนแน่เลยใช่ไหม ไปบอกผู้ใหญ่ใจดีมาดูคนแปลกหน้าดีกว่า เมื่อพวกผู้ใหญ่วิ่งมาดูคนแปลกหน้าก็ตกใจทิ้งขนมแล้วก็วิ่งหนีไป ตำรวจจับตัวพวกเขามาได้ และบอกว่าขนมในถุงนี้อันตรายมากๆเลย
หมา ค่ะ หมาค่ะ
ดูสิ พวกผู้ใหญ่และเพื่อนๆก็ชมต้นกล้าเป็นผู้กล้าหาญและรู้จักคิดแก้ปัญหา และปกป้องคนอื่นจากนั้นหมาเพื่อนๆและยอมให้ต้นกล้าเล่นด้วยถึงแม้บางครั้งต้นกล้าจะเผลอเล่นแรงไปบ้างแต่ต้นกล้าก็พยายามเล่นเบาๆกับเพื่อนที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายังไงคะเมื่อเจอคนแปลกหน้าทำไมคะน้องดีเจ
ห้ามกิน
ห้ามกินอะไรคะ
ห้ามกินของคนแปลกหน้าของตำรวจ
แล้วทำไมคะเมื่อเจอคนแปลกหน้าต้นกล้าไปบอกใครคะ
ตำรวจ
ตำรวจให้ใครให้มาทำไม
ให้มาจับโจรแล้วก็เรียกมามาขับด้วย
ให้มาจับโจรเข้าคุกตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ your hand ตบมือสิครั้ง one two three four five six เอามือวางไว้ที่หน้าตักเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทำกิจกรรมต่อไป
ให้เยอะๆเลยเจนนี่ ก่อนห้ามยิ้มนะก่อนห้ามยิ้มเฮ้ยเยอะ เอาให้หมดตาเลย มันมีนะนี่จับโดนแล้ว เจนนี่ตำรวจเป็น ตำรวจเป็นที่ไหน ตำรวจเป็นเพื่อนมาจับโจรสิ ตำรวจจับไปเถอะ ไม่ทำยิง ยกมือขึ้น โจรจับแล้วยกมือขึ้น โจร จับแล้ว คนย้อนแม่บอกว่าให้โดนหัวตำรวจเป็นดีดี ไป มา ช่วยรักษาคนดี ไม่ไง อันนี้ ห้ามเสียงดังเด้ เอ้ย
แล้วก็จับ
นานาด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 าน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 า วันนี้ติดจะบ้าเก็บไปนอนใหญ่ห้องดีกว่า ไปห้องคุก ใช่ไปห้องคุก คุกในห้องน้ำไม่เล่นตำรวจไปสุดหล่อ ตำรวจไปอ้วนตำรวจไปสุดหล่อ
เด็กๆรู้ไหมคะยาบ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมคะ
อ้วนอ้วน
นักแสดงมาเลยค่ะ รู้ไหมคะว่ายาบ้าเป็นสิ่งที่ดีไหมคะ มานักแสดงมายืนเรียงกันเลยดูซิว่าทำไมคะ โจรถูกอะไรเลยคะ ตำรวจจับเพราะว่าทำไมคะเพราะว่าทำไมเสพติดยาบ้าใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ ที่
คุณครูเขาสอนไว้ว่ายาบ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนักเรียนควรที่จะไป ลองไหมคะ ถ้าลองติดแต่ถ้าเราขายก็ทำไมคะถูกตำรวจทำไมเลย
จ้ะ
จับและคุณหมอทำไมคะตรวจแล้วว่า ทำไมคะโจรเนี่ยติดยาใช่ไหมให้ตำรวจทำไมคะจับไปอะไรได้
เอาคุก
เข้าคุกเอามือวางไว้ที่หน้าตัก
ดูกับเพจ
ของตัวเองตบมือ10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอามือวางไว้ที่หน้าต่างนั่งสมาธิให้เรียบร้อย เด็กๆนักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้คุณครูมดนะคะจะมาสอนเกี่ยวกับสิ่งเสพติดนักเรียนอยากรู้ไหมว่ารอบรู้ปลอดภัยสิ่งเสพติดเราจะรอดปลอดภัยจากสิ่งเสพติดอย่างไรนักเรียนมาติดตามชมนะคะ อันดับแรกนะคะเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมคุณครูก็เล่านิทานเรื่องอะไรคะต้นกล้าผู้กล้าหาญให้ฟังไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะมา พูดเกี่ยวกับข่าว นะคะ การรายงานข่าวการจับกุมยา ขายค้าขายยาเสพติด ดูซิทำไมคะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูก็จะทำไมคะ จะถามนักเรียนว่าในเนื้อข่าวของ
โหก็มีแต่ยาบ้าอะไร
ในนี้มีอะไรบ้าง การจับกุมครอบครองค้าขายสิ่งเสพติด ทั้ง384 เม็ด พบว่า
อันนี้เดี๋ยวจะ
จับจริงเอาขยับการขยับโอ้โหเอาใหม่พี่ นะคะโอเคไหมคะ พร้อมยังคะ หนึ่งสองสาม ยา ยาเสพติด ยา ยาเสพติดนั้นเป็นสิ่งไม่ดีนั้นเป็นสิ่งไม่ดี ยา ยา ยาเสพติดนั้นเป็นสิ่งไม่ดีนั้นเป็นสิ่งไม่ดีเหล้าบุหรี่กัญชามอร์ฟีนเฮโรอีนเหล้าบุหรี่กัญชามอร์ฟีนเฮโรอีนเป็นสิ่งไม่ดีเป็นสิ่งไม่ดี ใช่ไหมใช่กัญชาไหมดูสิ
พี่ไม่ต้องเรียกโรงเรียนกัน
ฟินิก ถูกต้องดูคำต่อไปดูสิ
ว่า ถ้าเป็นพี่น้องกันต้องเรียกโรงเรียนกันใช่ไหม ไม่ใช่พี่น้อง แต่เป็น
อะไรเอ่ย
น้ำโหมันมีของน้ำบีบี
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ตัด
มาตัดไปทำอะไรเอ่ย
ทำดอกไม้
ไปทำดอกไม้ดูซิว่าต้นกล้วยทำไมคะว่าเมื่อวานนี้เราพิมพ์ภาพจาก อะไรคะผักกาดขาวใช่ไหมหัวผักกาดดูซิวันนี้เราจะทำไมคะเอาก้านกล้วยไป ทำดอกไม้ได้จริงหรือเปล่านักเรียนอยากทำไหมคะ
ได้
อยากทำไหมครับ
อยากทำ
น้องมีนอยากทำไหมคะ
อยาก
โอเค